If I could hear my father's voice, he would tell me to move on. He would say I'll be just fine.
โคหนูจะไปไหน ไปสวนใช่ไหม มาม่ากับลีนากับเลโอไปทำความสะอาดรถนะ
混ぜた。
อันไหนลูก
これ。
ไม่ลูก อันนี้มันเป็นขนมอย่างนี้อยู่แล้ว
な、
ฮะ
500円。
หนูปั่นจักรยานดีๆดูรถด้วย
うん。
บ๊ายบาย
ごめん。
พรุ่งนี้ก็จะมีคนมาเช่ารถแล้วนะคะ ต้องเอารถไปให้ที่สนามบินค่ะ วันนี้ก็เลยจะเอารถไปล้าง คือที่ไม่ล้างก่อนเพราะว่ามันจะสกปรกนะคะ ล้างวันนี้พรุ่งนี้สะอาดเลย เนี่ยเดี๋ยวเอาไปดูดฝุ่นไปอะไรให้หมดค่ะ ฝุ่นเยอะมาก ยังไม่ได้เอายางรถลงอ่ะ เดี๋ยวเอายางรถกองไว้ ตรงแถวนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเอาลังไปทิ้งด้วยเลยอ่ะ แล้ววันนี้คือ โอ้โห คนเต็มปั๊มอ่ะ ทั้งล้างรถทั้งอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย นู่นตรงนู้นคนจอดเช็ดรถเต็มเลยค่ะ รถคันหน้าเขาเป็นไรคะเนี่ย มีเสียงดัง
Knowing soon we'll be back home.
วันนี้เราจะใช้เครื่องดูดฝุ่นนะคะ
I'm thinking about you.
100 เยน 5 นาที เดี๋ยวเขาเช็ดข้างนอกไป เดี๋ยวเราก็จะมาดูดฝุ่นตรงนี้ <laughs> ซึ่ง <laughs> แล้วเดี๋ยวลินะช่วยใช้ตัวอะไรลูก ตัวโกโลโกโล
え、
เอาตัวโกโลโกโลมาด้วยลูก เอามาแบบว่าทำขนน่ะ แต่ดูดฝุ่นก่อนแล้วค่อยทำขน ให้ขนออกให้หมดขนหมา หน้าข้างหน้าเช็ดข้างหน้านี่นะบอกจะเช็ดในรถนะคะ เช็ดด้านหน้าก่อนลูก ตรงแถวข้างหน้าน่ะ ตรงนั้นหมดเลย ส่วนลิขู่ไม่อยู่นะ ลิขู่ไปเล่นกับเพื่อน ใช่ลูกเช็ดตรงนั้นแหละ วันนี้เลยขาดพนักงานเป็น1คน <laughs> แต่2คนนี้เขาเป็นคนทำงานละเอียดใช้ได้
リアって
ก็คือแบบเขาเรียกโคมาใกล้ไง หนูกับลิเรโออ่ะเป็นแบบสไตล์เดียวกัน
リクは
เช็ดละเอียด ลิขู่เขาก็โอเค
うん。
เขาก็ทำสวยเหมือนกัน
これって何？
หยอดเงินเข้าไปอ่ะ จริงๆเราใช้เครื่องดูดฝุ่นบ้านเราก็ได้นะ แต่ลองใช้อันนี้ดูเผื่อมันจะแรง เนี่ย เอ้า อ๋อ ต้องกดปุ่มด้วยหรือเปล่า สตาร์ท โอเค เนี่ย เอาไหนอ่ะ โอ้โห ไม่ได้มีความอะไรเลย นี่เขามีที่อะไรอะที่ล้างพรม ดีนะเร็วรู้ว่ามีที่ล้างพรม เกือบคิดอยู่ว่าทำยังไงดี ทำยังไงลูกใส่ได้เป็นไหมเนี่ย มันใส่ได้ไหมก่อน ใส่เงินก่อนไหมลูก
うん。
ใส่เหรอ โอเค
うん。
อ่ะ ใส่แล้ว สะอาดจริงปะเนี่ย ก็ต้องแบบ อ่ะ ทำวนไปนะคะ แล้วสุดท้ายเดี๋ยวเราใช้ตัว อะไรเขาเรียกอะไร ตัวโกโลโกโล สรุปว่าเครื่องดูดฝุ่นเขาไม่ดีอ่ะ เดี๋ยวกลับบ้าน ไปเอาเครื่องดูดฝุ่นที่บ้านเรามาดูดดีกว่า ข้างหลังมันเน่ามากไม่ใช่เหรอคะ นี่คู่กับลินาเขานั่งข้างหลังแล้วเขากินอ่ะ กินนู่นกินนี่แล้วแบบ แล้วรถคันนี้ไม่เคยทำความสะอาดเลยประมาณ3ชาติได้ สรุปเดี๋ยวกลับไปต่อที่บ้านนะ เพราะว่าอุปกรณ์ เขาไม่โอเค <laughs> กับรถเรามันเน่าเกิน ไอ้ลูก เอามาเก็บลูก เอามาเก็บ เช็ดเสร็จหมดแล้วเหรอ เดี๋ยวไปดูซิ เอาเช็ดให้เสร็จก่อน นี่นะ ช่วยเก็บขยะ ได้มาถุงนึง มีอะไรเหรอ ทิ้งเลยไหนที่ไม่ ที่แบบเป็นขยะทิ้งเลยลูก
何人なの？
คนไทยลูก เราให้เฉพาะคนไทยเช่า
うん。
ก็มีความดูดีขึ้นมาในระดับหนึ่งนะคะ แต่ก็ยังไม่สะอาด <laughs> เหลือพวกแนวแบบขนๆอะไรอย่างเงี้ย ต้องไปเก็บรายละเอียดอีกทีนึง แต่หิวข้าวแล้วอ่ะ โอ้โห
ほら、見て。
อะไรลูก ทุกซอกทุกมุมมากเลยอ่ะ
これ。
<laughs> มีอะไรอีกเนี่ย โอ้โห อุ๊ย ทำไมมี นี่เร็ว ขัดให้อย่างงามเงาสวย ก็โอเคขึ้นมาในระดับหนึ่งอะ สำหรับรถที่เราแบบทิ้งไว้เหมือนเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> ไม่ได้ใช้ไม่ได้ขับ ปล่อยปละละเลย เนี่ยจนแบบเป็นรอยเป็นอะไรเลยอะเนี่ย มันสามารถจะแบบเอาออกได้ไหมอะรอยแบบเนี้ยลูก เนี่ยดูสิเนาะ เป็นรอยแบบรถเก่าอะ มันไม่ได้เคลือบมานานแล้วล่ะ ตั้งแต่ซื้อก็ไม่ได้เคลือบอีกเลยอะ
うん。
รอหนูเข้าไปเรียนเกี่ยวกับรถยนต์ไง ต้องรู้มาแน่ๆว่าวิธีการทำให้รถแบบเนี้ยกลับมาสะอาดทำยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วเราค่อยเร็วมาทำ <laughs> ต้องพาลินะมาร้านอะไรคะร้านซีเรีย คือไม่ค่อยมาเพราะมันแบบว่าไกลบ้านอยู่ แต่ที่น่าอยากมาดูว่าเขาขายสติกเกอร์ไหมก็เลยอ่ะมาก็ได้เพราะว่ามันอยู่ไม่ไกลจากปั๊มน้ำมันเท่าไหร่อ่ะพอมาได้ มันเนี่ยไม่ค่อยหนาวเลย7 องศา แต่มันแบบยังไงเดียวมันไม่หนาวอ่ะอย่างเนี้ยลินาเขาไม่ใส่เสื้อกันหนาวเลยนะคะ
ฮะ
เร็วก็ไม่ใส่อ่ะ เพราะเด็กเขาไม่ค่อยหนาว อันนี้หมาว่าน่ารักดีนะเนี่ยลูก เนี่ยน่ารักดีตลกตลกอ่ะเนี่ยน่ารักน่ารัก โอ้พวกนี้ก็ดูน่ารักนะแต่ว่าเด็กเขาไม่ชอบแบบเรียบๆเขาชอบแบบนูนๆอันนี้นูนๆอย่างนี้ได้ปะหรือไม่ได้ ไม่มีอะไรแล้วเปล่า ซื้อไปใส่เอกสารเพิ่มอ่ะของแบบเต็มโต๊ะเหลือเกินจัดยังไงก็รกก็เลยแบบต้องมีอุปกรณ์ช่วยเกือบลืมซื้อกาวอ่ะ อันนี้ไม่ใช่ปากกานะดูหน้าตาเป็นปากกาแต่เป็นโนริก็คือกาวอะค่ะ กาวเดี๋ยวนี้เขาก็มีหลายแบบนะเนี่ย คือแบบมีหลายชนิดมาก เนี่ยซื้ออะไรเนี่ย Angel Blue เขาชอบ Angel Blue พิงกุ ก็ชอบแบบมีตัว character เยอะนะแถวเนี้ย แล้วมันต้องแบบมีตัวที่เราชอบ แต่ก็ชอบไปงั้นนะไม่ซื้อหรอก <laughs> อันนี้ก็ชอบนะแต่แบบเอ๊ะซื้อไปทำไมอ่ะ
これは飾る。
ทำไมเดี๋ยวนี้เด็กเขาหันมาฮิต Angel Blue อะไรกันนะลูกมันมีตั้งแต่สมัยนานมากแล้วนะตัวเนี้ย แล้วเนี่ยมุม Angel Blue เต็มๆโอ้โหนี่นะได้มาขอซื้อเยอะเลย เพราะมันมีติ๊กเกอร์ด้วย มันมีสมุดสติ๊กเกอร์
え、だって。
อันนี้กินง่ายๆแถวบ้านนะคะ ราเมงตรงแม็กวาลูนี่เอง จำร้านปิด ร้านเปิด5 โมง เลโอเขาเปิด5 โมงเหรอลูกทำไมอ่ะ ฮะ แต่ก่อนเสาร์อาทิตย์เขาเปิดเร็วนี่ เขาไม่มีคนอีกแล้วเหรอเนี่ย เปลี่ยนร้าน <laughs> ร้านส่วนใหญ่เขาไม่เปิดบ่าย 3บ่าย 4เขาเปิด5 โมงอะ ร้านอุมายะแทนนะเพราะว่าร้านเนี้ยเขาเปิด7 โมงถึงตี 1 เออ น่ารักอ่ะ สั่งเป็นเซตดีกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ทำไมเซตนี้ก็ 1,100 เยน เซตนี้ก็ 1,100 เยนเหมือนกัน ร้านนี้คือเมนูเขาไม่ได้เยอะอ่ะ หมดแหละ เดซาโตะก็มีแค่อันเนี้ย ซึ่งไม่ชอบเต้าหวย อันนี้เรียกสั่งในลูกหมู หมูเฉยๆ ที่เป็นจานใหญ่ๆเนี่ยของเลโอค่ะ แล้วก็ของนี่นะ แบบธรรมดา และอะไรเนี่ย สองคนนี้คือแบบ เพิ่มถั่วงอกกันทั้งสองคนเลยอะ ชอบกินเหมือนกัน แล้วมัมม่าเป็นคนไม่กินถั่วงอกเลย ไม่ค่อยชอบ นี่เป็นเซตนะคะ 1,100 เยน ได้ราเมงกับชาห่าง แล้วก็เกี๊ยวซ่านี่ 400 เยนนะ โอ้โห กินเยอะมาก แค่ถั่วงอกก็เยอะสุดๆ ใส่พริกหน่อยนิดนึง ก็เยอะไป โอ้ย ใส่อย่างเยอะ โอ้โห ลีน่าก็ใส่พริกเยอะเหมือนกัน
お待たせいたしました。餃子です。はい、どうぞ。ご注文の品おそろですか？はい、すいません。はい。
เร็วสั่งถั่วงอกมาเพิ่มอ่ะ กินถั่วงอกกับน้ำซุป โอ้โห โอ้ย อิ่มมาก แต่ราเมงมันคือของที่เค็มมาก มันมีอยู่รสเดียวรสเค็ม <laughs> คิดถึงก๋วยเตี๋ยวเมืองไทยมากกว่า คือราเมงหาร้านที่จะชอบยากนะ จริงๆไม่ได้เป็นคนชอบราเมงมาก กินได้แต่แนวแบบทงคตสึด้วย ราเมงโชยุอะไรเงี้ย คือแบบไม่ชอบเลยอะ มันเค็มอย่างเดียวอะ ร้านนี้ก็เค็มมาก แต่ร้านที่มันปิดอะ ชอบร้านตรงแม็กวาลูมากกว่า เพราะมันมีความกลมกล่อมมากกว่า เดี๋ยวลืมเลย เดี๋ยวสั่งอาหารไทยมาดีกว่า อาหารไทยหมดแล้วอะ กินอาหารไทยนี่แหละ รู้สึกว่าจะถูกปากเราคนไทยที่สุด โอ้ย ใส่พริกอีกอะ เนี่ยนี่นะ จัดให้เขาเรียบร้อย เอาขยงขยะมากองให้เขาเก็บง่ายๆ 4,700 เยน กินกันแบบไม่รู้อะไรมาก กลับมาบ้านค่ะ มาทำความสะอาดกันต่อ ก็เหลือแบบตรงทำความสะอาดเบาะต่างๆ ออกไหมอะ เออ เหมือนจะโอเค ที่ดูดฝุ่นบ้านเราใช้ได้จริงค่ะ หัวอันเนี้ยเร็วไปเอามาดีมาก ดูดได้ กลับมาแล้วเหรอ โอ้ยสะอาดขึ้นมาทันตาเห็นตอนแรกนึกว่าจะไม่ไหวซะแล้ว ไลล่าเห่าคนมาส่งของอ่ะ โหเหมือนได้รถใหม่เลย สวยมาก โอ้โห งามมาก นึกว่าจะไม่ไหวซะแล้ว ไปมานี่ขนแมวขนหมาอะไรไม่มีแล้วนะคะ สวยเลยอะทีเนี้ย สวยงามสุดๆด้วยฝีมือของเรโอะ กลายเป็นรถใหม่เลย เนี่ยถ้าลูกค้าไม่มาเช่ารถรถเราก็ไม่มีวันสะอาดอย่างนี้นะ <laughs> เสร็จงานพรุ่งนี้เอารถไปส่งเขาที่สนามบินตอน9 โมง แล้วถ้าแบบคันนี้มันโอเคนะ เดี๋ยวจะเอาคันนี้มาทำเป็น <laughs> รถเช่าอีกคันหนึ่ง แต่ไม่แน่ใจว่าข้างหลังมันใส่ของได้ประมาณไหน แต่คิดว่านั่ง2คนน่ะ น่าจะโอเค 2-3 คนอะไรอย่างเงี้ยได้นะ พ่อแม่ลูก คือเพราะว่าเหมือนเราไม่ต้องลงทุนใหม่ มันเป็นรถที่เรามีอยู่แล้วอะ แล้วเราไม่ได้ใช้ งานของยังไม่ได้ทำนะคะ ขอเคลียร์งานไฟล์ งานไปส่งรถเขาให้เรียบร้อยก่อนนะ แล้วแบบวันนี้ลูกค้าก็ออกจากบ้านพักนะต้องไปทำความสะอาดไม่ได้ไปนะ พักไปก่อน
ภาษาญี่ปุ่นวันนี้フォーク、ส้อม แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะฝากกดไลค์ subscribe ด้วยนะคะじゃあね。
If I could hear my father's voice, he would tell me to move on. He would say I'll be just fine. Yeah, he would tell me we have time, time to laugh and time to heal. Our favorite song is on repeat. Drinking wine until the dawn, knowing soon we'll be back home. Ooh, I'm thinking about you Ooh.